ทำที่พราทำอยู่ที่ไหนกายกับใจการปฏิบัติรำต้องอาศัยกายใจเป็นหลักสติก็ดีสัมปชัญญะก็ดีก็เป็นกิริยาของใจทั้งนั้นกายคืออาการสามสิบของขาสีขันธ์ผ้าอายตนะที่มีอยู่ก็เป็นเครื่องรู้ของใจ คือมันเป็นวัตถุเรื่องปรลกกูกประธรรมโลกธรรมนี่เป็นเครื่องรู้ของใจในเมื่อใจรู้ทรมความเป็นจริงของโลกธรรมในรู้ทันอาการของโลกธรรมสติสัมปชัญญะมันก็ดีขึ้นสติสัมปชัญญะเป็นตัวการ ที่สามารถกระพับกระพองใจของเราให้ดำเนินไปสู่สมาธิและภูมิจิตภูมิธรรมพรจะนั้นเราต้องพยายามรู้กรรมีธรรมของเราให้มันชัดเจนกายเป็นที่ เป็นเครื่องรู้ของจิตทีนี้จิตอ่านกายอ่านอะไรอ่ะเราจะต้องอ่านไปตั้งแต่ตื่นเช้า,า, <c oughs> ข,าขึ้นมาทีเดียวพอตื่นเช้าขึ้นมาเราจะต้องคิดว่าเราจะทําอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้างบางทีเรายังไม่ได้นึกไม่ได้ตั้งใจจะทําแต่มันเตือนแล้วพวกมันเกิด มันเปิดอยู่ที่ไหนคนเรานี่เมือ่อรับทานแล้วก็ต้องมีการขับถ่ายตื่นข้ามาพบมันก็แสดงออกมาให้ปรากฏพกเพราะอุจาระจิตปัสสาวะจิตอะไรต่างๆนี่เรารู้ทำแล้วลอกจากนั้นเราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้างล้างอ้าแรงฟันละ อาหารให้มันรับทานบ้างละบางทีเจ็บหัวปวดท้องก็ต้องหายาให้มันรับทานเพื่อรักษาพยาบาลบ้างละเรื่องมูลนิธิจะเรื่อง่รดจะต้องศึกษาให้มันรู้ศึกษาธรรมะอย่าไปศึกษาใกลตัวของเราเองแม้แต่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่รู้จะให้พิจารณารู้ไปทำไมใครเกิดมาแล้วก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายกันทั้งนั้นเราพุทธเจ้าหนีลำไรรับการบางทีเราอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ความจริงที่พิจารณาวามเกิดนั้นเกิดจะให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพราะอะไรอาศัยอํานาจัอะไรเป็นที่เกิดี่เหตัหเขาปาทากตรม เจอวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้นั่นแหละเจ้กิเลสที่มีอยู่ในจิตของเราเนี่เรายังขัดไม่ขาดเมื่อไรมันยังสิงกัจิตอยู่ในจิตใจของเรามันก็บัรดานให้เราไปเกิดแก่เจ็บตายไม่รู้จักจบสิ้นนี่คือเหตุปัจจัยของความเกิดเพราะอาศัยความเกิดอย่างเดียวเท่านัน้นแหละความแก่มันก็กระดังมาความเจ็บมันก็กระดังเข้ามา ลงผลสุดท้ายเมื่อเส้นอาย,ยุขไขก็ต้องสลายตัวสูญไยทีนี้ที่ให้พิจรารณานั้นก็เพื่อจะให้รู้เท่าทันให้รู้จริงให้จิตของเราเนี่ยมันรับรู้สภาพความเป็นจริงรับรู้สภาพความเป็นจริงว่าเรามีเกิดแล้วเราต้องแต่ต้องมีเกิ้กงมีตาย มต่จิตยอมรับรู้สภาพความจริงจริงรู้จริงลงไปว่าเกิดแก่เก็บตายเนี่ยใครจะพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามเขาจะต้องเป็นขอเเ้าใปโดยกฎธรรมชาติ่างนั้นถ้าจิตมันยอมรับลงไปก็อย่างนี้ผู้พิจารณารู้ทันลลทแล้วจะไม่มีความรู้สึกตืตตนน่นตกใจในเมื่อเหตุการณ์ทังหลายเหล่นา,า,านั้นเกิขึ้นหากยังมีกิเลสอยู่ ยังไม่หมดกิเลสเพราะอาศัยความดีที่เราสามารถที่จะรดารู้ทันความเกิดแก่เจ็บตายใจไม่กระลุกหรือไม่หว,วาดกลั่นต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็แสดงว่าคุณนั้นมีใจเป็นพื้นฐานที่มั่นคงด้วยคุณธรรมหากมันจะเกิดมีการตายขึ้นมาเขาจะต้องถ้าหักเขายังมีกิเลสอยู่ ยังเชื่อว่าเราจะต้องมาเกิดใหม่อีกอยู่ก็จะมีความภูมิใจขึ้นมาว่าดีเหมือนกันตายไปแล้วจะได้ใช้คาาใช้พบให้มันหมดเกลี้ยงไปความดีเรามีพร้อมแล้วเรามาเกิดใหม่เกิดเท้ใหม่ดีกว่าเก่าแต่ท่านเร้าอุปัชย์ยาต้องมาจะมาอยู่ที่วัดสัมปภุมแานตะพคนปัญญาพิสาลเถร ตื่เติมกันว่าอาจารย์หนูผู้ของทนายอาจารย์เก่าตอนนั้นเ็ามาจิ้งระเบิดท <c oughs> ่านไม่ยอมลงไปสู่ที่หลบภัยก็จะนั่งอยู่บนกระถิกของท่านั่นเองตำรวจต้องมาอุ้มเอาพอตำรวจมาอุ้มเอาท่านจะถามว่าจะเอาท่านไปไหนเขาก็บอกว่าเอาไปหลบภัย ใครที่ไหนเขาบอกว่าเขาจะมาทิ้งระเบิดเอา้าถ้าเขาทิ้งระเบิดเขามาปลกเราเราตายแล้วเกิดเขาใหม่ดีกว่าท่านว่าอย่างนั้นอันนี้คือท่านผู้ที่มีความมั่นใจในคุณตามดีที่ท่านได้ความเห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นเรากคนรู้ได้หลายคนทั้งประเทศเนี่ยที่เราต้องวันที่ตกวันตัว คือตัวสารพัดตัวต่อเหตุ่างของโลกตัวต่อใ่วนตัวตัวต่อใปของบ้านเมืองอะไรทำนองนี้ที่เราต้องตัวอย่างนั้นก็เพราะเหตุว่าเรายังมีความดีหรือยังไม่เชื่อมันว่าเรามีความดีพอเพียงที่จะช่วยอุดหนุนยืนยานของเราให้ไปสู่สุขติได้เพราะฉะนั้นเราจรึงกลัว พา,า,าเรามีความดีพร้อมมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปนรกก็ไม่หนาตัวอะไรอะไรก็ไม่หนาตัวทั้งนั้นถ้าเรามั่นใจว่าถ้าเราตายจริงเราจะเกิดท่าใหม่ดีกว่าเหมือนอย่างท่านเจ้าคุณกัญญาท่านว่ามเามาหมดตัวกันท่อ,อนั้นเองให้ใจสมาเป็นคนเดียวก็นมั้งหมด ข้าวภายในกบรมมหาราพวังที่ทีการของท่านต่อมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธธรรมรนเสร็จสุดแล้วก็ประคุณสมเด็จข้าพยานสังวร พอไว้พระมัมมรีเตมนาพอไว้พระมัมมาเตมลายจบก็มีาาการน,นั่งสมาธิดังน,นั้นวันนี้เราก็ปีกันมาพอสมควรล้วนั่งสมาธิตัวหน่อยดีไหมถ้าอนุเินเ เราสร้งที่ได้ไปร่วมพิธีกรรมดูแนก็ไม่เคยเว้นจากการทำสมาธิเราจะนั่นลโอกาสนี้ทำทั้งหลายก็ได้เกิดสายธรรมะตามตำหับจำรามาพอสมควรแล้วก็หลายหลายท่าน ก็ไดต้ตั้งใจนั่งปฏิบัติรมสมาธิมามากพอสมควรเหมือนกันดังนั้นนะโอกาสนี้ขอเป็นควรบรรดาท่านทั้งหลายจงกำหนดจิตทำสมาธิตามแบบที่ตนเคยทำนิธรรมานมาแล้ว ตรงกำหนดจดต้องลงที่จิตของตัวเองทำกามรู้สึกภายในจิตว่าพระพุทธเจ้าก็ทาได้สมไปชุมตั้งอยู่ที่จิตของเราแล้วแล้วก็กำหนดอารมณ์ผู้ของใจอะไรก็ได้ที่เราเคยทำนานมาแล้ว ว่าพระพุจ้าและทำแระสงและกลมกลาอมลงี่ใจนั้นก็กลายเหตุว่าพระพุจ้ะมาจากคำว่าพุทโธพุทโธแปลว่าผู้รู้พุทโธแปลว่าผู้ตื่นพุทโธแปลว่าผู้เบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นกิริยาของใจแม้ว่าใครก็ตาม ถ้ามีสติสัมปชัญญะควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนเองอยู่ตลอดเวลาคือท,ทำความรู้สึกสำนึกในจิตชอบตัวดีอยู่ในจิตในใจ,ใจตลอดเวลาผู้นั้นคือว่ามีพุทธะอยู่ในจิตการพยายามกระทับประคองความรู้สึกเช่นนั้นเอาไว้ตลอดเวลาไม่ปล่อยเวลาให้ร่วงเลยไป จากการกำหนดรู้เช่นนั้นผู้นั้นได้คือว่ามีก็ทมคือการทรงไว้ซึ่งความดีผู้มีสติสัมปชัญญะประทับประคอาจะตั้งเจตนาประความรู้สึกของตัวเองอยู่ได้คือว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้นั้นมีคุณของประสงค์อยู่ในจิตในใจเราก็ไ้เจ้าก็ดีจะทาก็ดี พร,ระสงฆ์ก็ดีเป็นกิริยาของใจแหละเป็นคุณธรรมของใจแต่และอย่างละอย่างเป็นคุณธรรมแต่และอย่างซึ่งบางเกิดขึ้นเป็นเจตสิกประจําจิตของผู้ปฏิบัติทุกคนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไะธทําพระ,ะสงฆ์จึงอยู่ที่จิตของเราตลอดเวลา ้าเรามีความมุ่งหมายที่จะปฏิบัติอู่ตลอดเวลาการปฏิบัติธรรมสำคัญที่การสำรวมจิตเป็นใหญ่เราเพื่นฐานแห่งความดีความั่วย่อมเิอที่จิตถ้าจิตตัวนี้ปราศจากสติเป็นเครื่องคุ้มครองหรือประทับประองเมื่อรเแื่ดันจิตตัวนี้ก็จะต้องมีความเผอ ไปรเล็กสร้างบาปพระศล้ึมเพิ่มใจตัวถ้ามีสติสำเปันญ่อประทับประกอรอยู่ตลอดเวลาจะไม่มีโอกาสที่จะเผลอไปสร้างบาปสร้างกรรมเึ่งใจตัวเลยเราจะนั้นการอบรมจิตให้มีสติจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมแตการปฏิบัติธรรมนั่นพระผู้ึงโดยวิธีการแล้ว ก็มีหลายแบบหลายอย่างเพราพรทธะจ่าตรงแสดงทาหรือที่แนวทางปฏิบัตินั้นย่อมทรงอนุโลมตามอุปนิสัยของผู้รับฝังหรือผ,ผู้ปฏิบัติรามะฉะนั้นพอท่านทั้งหลายจงอย่าไปสำคัญอยา่าไปเยึดวิธีการให้มาก ให้พยายามกำหนดรู้เหตุผลซึ่งจะเกิดขึ้นภายในจิตของเราเองเช่นอย่างวิธีการปฏิบัติด้วยปริกรมพุทโธก็ดีกำหนดยุบหนอฟองหนอก็ดีกำหนดลมหายใจเข้าออกสั้นยาวก็ดีหรือกำหนดลงไปในกายจุดใดจุดหนึ่งให้มองเห็นกระดูกชัดเจน,นก็ดี หรือวิธีการยิ่งนอกเหนือไปกว่าน,นั้นเห็นตามเพ่งอสุภะหรือเพ่งตัดสินอะไรต่างๆก็ดีแต่และอย่างละอย่างเป็นอุบายเพื่อทำใจเจื่ให้สงบเป็นสมาธิทั้งนั้นอย่าไปสงสัยหรือทำความลังเงในสิ่งเหล่านั้นขอให้ยึดสภาพความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นภายในจิตของท่าน เราพูดเึงว่าวิถีทางที่จิตจะดำเนินเข้าไปสู่ความสงบเป็นสมาธิใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตามในไม่จิตสงบลงไปเป็นสมาธิแล้วจะต้องอาศัยการดำเนินตามองค์ธารคือมีวิวทริ A, การดีดีศุกเอกบข้า จะเดินอกเหนือไปกว่าอาจากย์นี่ไม่ได้สำหรับผู้ที่จะทำสมาธิเพื่อความคำนิทคำนั้นบ,บางครั้งบางคราวผู้บริกรรมธรรมดา,าอาจจะมีจิตมีอาการวูกลงไปอย่างเร็วแล้วก็ไปสงบยิ่งสว่างอันนี้พวงระหว่างที่ตกนิจการ โดยกระทันจิตวิ่งเข้าไปสู่อัปปาาสมาธิตัวนั้นเมสติกำหนดไม่ทันเป็นลักษณะของสมาธิที่เกิดขึ้นอย่างทุกข์ๆี่ยผู้ปฏิบัตินั้นยังไม่ทำนานในการทำสมาธิจึงมีอาการโมโหและตะโก,ก,กนดังโดยที่ผู้ปฏิบัติกำหนดไม่ทันว่าจิตได้ผ่านอะไรบ้างจะรู้สึกตัวต่อเมื่อจิตนิ่ง ถาวาเป็นสรรมาธิแล้วอันนี้ก็อยู่ในลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิเหมือนแต่แต่หากยังไม่มีความกำหนิกำลังที่รีรบางทีบางท่านบริกรรมภาวนาอาจจะจิตอาจจะไม่เคยสงบเป็นอัปนาสมาธิสักที เพียงแต่สงบลงไปเป็นอุปจารสมาธิคือมีอาการเติมๆลงไปแล้วสว่างจิตจะมีความรู้สึกสัมพันธ์กับร่างกายอยู่แล้วก็มีความมุมม่งหมายที่จะทำจิตให้ไปถึงอัปปนาสมาธิชนิดที่ได้วกวาสงบนิ่งลงไปแล้วร่างกายตลตัวไม่ปรากจใกความรู้สึกทั้งๆท,ที่ทำไม่ได้ก็พยายามที่จะทำอยู่อย่างนั้น ก็ไปหลงเชาาื่อทำว่าก็ทำจิตให้เป็นอับปนาสมาธิถ้าหาทานผู้ใดปฏิบัติแล้วมีภูมิจิเตเกิดขึ้นมีลักษณะดังที่ว่าก็ไม่ต้องไปมุ่งหมายที่จะเอาอัปปนาสมาธิพอทำจิตให้สงบเป็นอุปจาระสมาธิบ่อยๆพอที่จะประคับประปองจิต ให้น้อมไปสู่แนวทางแห่งการพิจารณาพระไตรลักษณ์คือพิจารณาตใยและความรู้สึกน้อมไปสู่พระไตรลักษณ์อือนิจจังทุกขังอน,าานาัตตาได้อดีตกำหนดพิจารณาทันทีไม่ต้องไปคอยให้จิตสงบ,บเป็นอัปปนาสมาธิปฏิบัติในทำนองนี้ก็ย่อมจะเติดผลแต่ผู้ปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าอาต่างว่าเราจะไปคอยให้จิตสงบ,บเป็นอัปนาสมาธิสืก่ก่อนเข้าทางให้มันได้ค่าำนี้ทำลาก่อนแล้วจึงจะไปพิจารณาพระไตรักษณ์อจะยกจิตขึ้นถูกป,ปูิแห่งวิปันสนาถ้าเพื่อว่าทัท่วชีวิตนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะไม่ตายเปล่าเลย การทานเกตให้สงบเลี่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนาหรือเข้าฌานได้อย่างสำนิกสำนานนั้นผมประโยชน์ก็เพียงแค่ให้เกิดความสำนันในเข้าฌานในการเข้าฌานสำนานในการทำสมาธิทำให้เกิดอิทธิฤทธิแต่เหตุผมนั้นยังไม่เพียงพอเพราะในการเจตทำนงเิต ที่เป็นสมาธิอยู่ในฐานนั้นเป็นสมาธิที่โงเพราะจิตเข้าฌานจะต้องเพ่งอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นอาการที่บอกความร,รู้รวมจิตรวมธรรมอมไม่เกิดขึ้นครูบาอาจารย์ท่านก็ยืนยันว่าสมาธิในฌานเป็นสมาธิที่โง่แม้เ,มเราโดยหลัก ท่านจะยืนยันไม่ว่า้าจิาตเป็นจิตตมนสงบในใจคือขั้นธรรมฐานเท่านั้นอย่างดีก็ให้เกิดตาอิดอย่างสามารถที่จะทำนิตตต่างๆได้สามารถที่จะรู้ใจของคนอื่นสามารถที่จะรู้สิ่งที่ติดตังงต้นเร้นอยู่ภายในซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่เหตุผลที่จะเพิ่งทำให้หมดกิเลสหลัน,นจังไม่มี พูดสำเร็จทานแล้วจะต้องมาเวียน่่าใตัยเพราะจิตไม่มีปัญญาลักษณะของการรู้จริงเห็นจริง,รง,รงซึ่งเรียกว่าอภิญญารู้ใจคนอื่นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้เรื่องในอดีตที่ล่วงแล้วมานานๆในลักษณะอย่างนี้ไม่ได้จัดเข้าในลักษณะของปัญญาที่จะเอาตัวรอดจากอำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้นสมาธิในฌานจึงเป็นสมาธิที่ไม่สามารถที่จะทำผู้ปฏิบัติให้สำเร็จมัรกหมดนิพพานได้ถึงจะมีบ้าง,างก็มีจำนวนน้อยแต่สมาธิที่อยู่ในอริยมรรคเพื่อจิตสนุกประจุมลงตามที่หรืออริยมรรคประจุมตามที่จิตนั้น สามารถทำจิตให้ดำรงอยู่ในความมั่นคงในความเป็นกลางเมื่อจิตมีอริยมรรคเป็นเจตสิกลรวกะประคองอยู่ที่จิตจิตอยู่ที่อริยมรรคอริยมรรคอยู่ที่จิตจิตเป็นอริยมรรคอริยมรรคเป็นจิตแม้จะอยู่ในระดับสมาธิขั้นอ่อนจิตจะมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันเหตุการณ์ อะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้แล้วไม่คิดถือปล่อยวางไปอาการที่เจตสเวยอารมณ์ในขณะที่รู้เห็นอะไรขึ้นมานั้นไม่มีเมื่อจิตไม่มีอาการสื่นภาพเข้าไปในสิ่งที่รู้นั้นก็ไม่มีความยิดทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะสิ่งที่รู้เห็นขึ้นมานั้นเป็นปูกปัญญาของจิตซึ่งปูกปริยมัติสอสีสมาธิปัญญาไปถนกุ่มอ้อมลงแล้ว สามารถสกิวัจงจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมขั้นสูงเป็นลำดับกันัดซึ่งจิตในลักษณะอย่างนี้ในขั้นต้นจะรู้อะไรก็ตามสมมติก่าเรียกว่ารู้ทมก็แล้วกัอารมณ์ก็คือทรทมก็คืออารมณ์กันในมารู้อะไรขึ้นมาแล้วในตอนต้นๆยังจะมีสมมติบัญญัติเรียกกันได้ว่าอะไรอยู่ ในตอนนี้เป็นภูมิความรู้ของจิตซึ่งอยู่ในลักษณะในขั้นของอุปจาระสมาธิอ่อนๆซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นแต่ผู้ปฏิบัติในขณะที่จิตสงบลงไปแล้วความรู้สึกในภายนอกก็ยังมีอยู่แต่จิตอยู่ในลักษณะแห่งความสงบแล้วก็มีภูมิจิตภูมิธรรมเกิดขึ้นต่อไปู่ตลอดเวลา แม้ในบางครั้งจะพูดอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็ตามลักษณะของความสงบของจิตมันมีอยู่ภูมิโลกสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสามารถที่จะพูดจะคุยสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในขนานั้นอันนี้เรียกว่าเป็นภูมิจิตที่มีอริยามรรคประจุเพราะร้อมลงจี่จิตหากในขณะท่านผู้ปฏิบัติ ที่มีภูมิจิตมีลักษณะอย่างนั้นเมื่อทำมทสมาธิให้สงบละเอียดลงไปโดอทำในขณะที่ปราศจ,จากสิ่งบรบกวนเช่นนั่งสมาธิอยู่ในห้องกั้งคนเดียวเป็นต้นเมื่อจิตสงบลงไปอย่างละเอียดแล้วเมื่อเกิดภูมิความลู้ขึ้นมาภายในจิตนั้นทุกจร่งทุกอย่างจะปราฏการมีลักษณะว่าจิตสงบนิ่งเด่นสว่างสวัย แต่สิ่งที่ให้รู้ก็มีปรากฏการเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ความรู้ในขั้นละเอียดมันไม่มีอะไรที่จะไปมีความสำคัญบันหมายสมมติบัญญัติเรียกซื่อสิ่งนั้นว่าอะไรอันนี้เป็นธรรมชาติของภูมิจิตภุมมธรรมที่เกิดขึ้นในระดับสูงระดับละเอียดซึ่งอยู่ในระดับสมมติบัญญัติที่เราเรียกว่าแั่จะทำบังเกิดขึ้นภายในจิตของผู้ปฏิบัติ ตัวจิตของท่านูุนั้นก็เป็นสัจจธรรมเครื่องรู้ของจิตที่เกิดขึ้นก็เป็นสัจจธรรมเพราะฉะนั้นสัตยธรรมกับสัจจธรรมในเมื่อบาบรรจบกันเข้าจึงเรียกชื่อกันไม่ผูกมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตัดไปเกิดขึ้นตัดไปอยู่อย่างนั้นแต่ตรงกับคำในธรรมจักรปวัจณาสูตีว่ายังกินจิตสมุทัยรรมังกับพันจังนิโรธทรมันจิด สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดาทำไมจึงว่าอย่างนั้นทำไมจึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งคำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี้เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเีตพระองค์ดำรัสว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะเหตุว่าจะไปบชญญื่อเสียงเรียนนามว่าอะไรก็บัญ,ญัติไม่ถูกเท่นั้น เพราะในขณะจิตรู้ของจริงนั้นจะมีตะเกียงจริงใดจริงหนึ่งเท่านั้นมันอยู่เหนือสมมติบัญญัติอะไรที่เราสมมติบัญญักิเที่ยวมันได้ดู่สิงนั้นก็ไม่ใช่ตัดแต่ํามันก็เป็นเพียงสมมหิความรูมจร้จริงจิ๋นจริงมันอยู่เหนือสมรรตอมติบัญญักรที่คอยุกท่านตรงสั้เกตสูตรงนี้ให้ดี ถ้าหากว่ามีภูมิจิตภูมิรมปลากฏขก้นแล้วให้สังเกตดูให้ดีความรู้ธรรมะในขั้นละเอียดของจิตนั้นเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งปลากฏการให้รู้อยู่ตลอดเวลาไม่มีสิ่งที่เราจะไปสมมติมันจตเจิดก็นิ่งเด่นอยู่เฉยๆภูค์ความรู้ก็เกิดึ้นอยู่ได้เลย ทีนี้มีปัญหาว่าปรุงความรู้อันนั้นมาจากไหนม,มาจากจิตเจตที่มีปัญญาอันละเอียดเจียบแหลมสามารถปรุงความรู้เป็นมาความรู้อันนั้นคือปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตตัวที่ยิ่งเด่นอยู่ยนั่นคือตัวพุทธผู้รู้ผู้รู้เท่าเอากันจงไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้อะไรขึ้นมาก็เกยรู้อะไรขึ้นมาก็เฉย เพราะมันเป็นภูมิปัญญาของจิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วจิตจึงไม่หวันไหวจึงไม่จิตในสิ่งเหล่านั้นในขณะนั้นเป็นจิตที่บริสุทธิ์สะอาดไม่มีตัณหาไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทานจิตจึงมีปรากฏการณ์แา่นั้นถ้าว่ะจิตของท่านผู้ใดเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดกาลไม่กลั่ยร ก็ได้นคือว่าเป็นประารพันเดีกเป็นท่านที่จะทความเข้าใจอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ได้บ่อยๆแม้ว่าเราออกจากการปฏิบัตินั่งสมาธิหลับตามา,มามองดูโลกจะเข้าสู่สังคมในเมื่อเราประสบกับอารมณ์ต่างๆในสังคมที่เราจะต้องกระบกะเทือนเรือรับผิดชอบอยู่นั้น ความรู้สึกของเราจะเพียงว่าตับว่าแต่ผู้ก็ตับว่าแต่ผู้คิดตับว่าแต่คิดคำตับว่าแต่คำอันนี้คือสมาธิระภูมิธรรมในอริยมรรคแม้ออกมาจากการนั่งหลับตาสมาธิแล้วสมาธิก็ยังมีป,าปรากฏอยู่ตลอดเวลาคือตัวสติที่มีกำลังกล้าเด้กแข็งแรงนั่นเอง จึงดูใกล้ๆตัวกบจิตมีความสงบอยู่ตลอดเวลาส่วนที่สงบก็ปราวปรยูรุษส่วนที่ออกมาบงการทํางานก็มีกปราวปรบูุ่นี่คือสมาธิตามแนวทางของพระพุทธเจ้าทำสมาธิเป็นแล้วมีภูมิจิตภูมิธรรมสามารถรู้ทมเห็นรมแล้วเราสามารถเอาภูมิธรรมภูมิจิตนั้นมาประกอบระโยน์ตามวิถีทางของชาวโลก ตาม,มีสีทางต้องการครองที่ครองด้านครองเรืนเอนก็เรียนได้อย่างสบายหาสมาธิอันใดบำเพ็ญดีแล้วปฏิบัติได้ดีแล้วคือว่าอยู่ในขั้นดีตามความนิยมของผู้ปฏิบัติมีภูมิสมาธิสงบดีมีภูมิธรรม,มที่เกิดขึ้นเกิดเบื่อหน่ายต่อครอบครัวเกิดเบื่อหน่ายต่อโลกไม่เอาไหน ไม่อยากจะเข้าสูท่ทางกลมไม่อยากจะทำไม่อยากจะทาประโยชน์แก่ใครอยากจะปีกโกวนี้ไปอยู่ป่าสักคนเดียวอะไรทานองนี้สมาธิอันนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อให้พิจารณนาะให้มันรอบคอบ